แล้ว
คุณแม่ ปล่อย
นี่ไป
คุณแม่ลูกขอโทษ
จะฆ่า ยับยั้งการประหารก่อนได้หรือเปล่า
พ่อช่วยคุณแม่ด้วยคุณพ่อ
เอาไว้
สู้ ย่อมมาโลกโชคร้าย
คุณแม่
อย่าฆ่าแม่เลย
ลูกผิดเอง
ผู้รัก ที่ไม่ ได้เลือก
วันทอง
พระองค์ สั่งชักตัดเชือก หมดทางเลือกโชคร้า
จะฆ่า
ย ถูกเขา
อย่าฆ่าแม่เลย
ประนาม ตราหน้า
วันทอง
คุณแม่
หญิง ชั่วช้า มีชู้ เหตุผล
คุณแม่ช่วยคุณแม่
ของเราใครเขาไม่
ฉันเลยอย่าฆ่าแม่เลย
รู้ ต้องตกเป็นคู่แพ้พ่าย
คุณพ่อช่วยคุณแม่ด้วยครับ
แต่ถูกเขาจับ ดับจิต เหลือ
คุณแม่
เพียงอดี
ลูกขอโทษ
ต สองใจ
จะ จะฆ่าจะเจ้านายอย่าฆ่าแม่เลย
ทอง จะฆ่า
คุณแม่
เสียงกองเริ่มขึ้นแล้ว เหมือนหัวปล่อยข้าก่อน เหมือนทอง เหมือนทอง
เมตตาด้วยเจ้าค่ะ
ช่วยเจ้าไม่ได้
เสียงปี่เสียงกองดังขึ้น
ไอ้ช้าง
หมายถึงการประหารเริ่มแล้ว
คุณแม่ ลูกขอโทษคุณแม่
ผมมึงคนเดียว
จะขอโทษ
ไอ้เดรัจฉาน มึงคนเดียวไอ้ช้าง วันทอง
เมตตาด้วยเจ้าค่ะ
หมื่นห้าปล่อยเราก่อน จะฆ่า ข้าขอ ยับยั้งการประหารก่อนข้าขอ
ลูกขอโทษคุณแม่ ลูกขอโทษ
โอ้
คุณพ่อช่วยคุณแม่ด้วยคุณพ่อ
เมตตาด้วยเจ้าค่ะ
คุณแม่
ชมบทบาทจากน้องนิวแมวเศร้า
เป็นจะฆ่า
รับบทเป็นเพชฌฆาต
เอาไปหมดเล
จะประหารชีวิตแม่วันทอง
ยอย่าฆ่าแม่เลย
ข้าหยุดก่อนข้าขอ
เป็นขอ
วันทอง ทำไมพี่ช่วยเจ้าไม่ได้วันทอง
แม่จ๋า
เป็นจะฆ่า
แม่จ๋า
ข้าขอชีวิตเมีย
แม่ลูกขอโทษ
มาฆ่าข้าแทนเถอะไม่จะฆ่า วันทอง
คุณแม่
หมื่นห้า
คุณแม่
เดี๋ยว
ปล่อยมี
ทอง
แม่จ๋า
หยุดนะมหารก่อนข้าขอร้อง
ขอนะ
ข้า
ให้หมดเลยอย่าฆ่าแม่ฉันเลย
คุณแม่ คุณแม่
จะข้าอย่าหยุดก่อนข้าขอ จะข้า
ลูกขอโทษคุณแม่
ปล่อยข้าหมื่นห้าปล่อยข้าก่อน
ลูกขอโทษ ลูกผิด
จะฆ่า จะฆ่าแม่ฉันเลย
จะข้า อย่าหมื่นห้าปล่อย
ไม่
ปล่อย
จ๋า
วันทอง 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 หมื่นห้า วันทองปล่อยข้า หมื่นห้าปล่อย หมื่นปล่อย วันทอง วันทอง
คุณแม่
อย่า
ไม่
อย่า
คุณแม่
วันทอง
คุณแม่ลูกขอโทษคุณแม่ ลูกขอโทษ คุณแม่ คุณแม่ ลูกขอโทษคุณแม่
สวัย
ลูกผิด
ไอ้หนูช่วยแม่ด้วยลูกช่วยแม่ด้วย
คุณแม่
อย่า อย่า
แม่จ๋า
หมดเวลาทำการแสดงกราบขอบคุณเสียงปรบมือ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับท่านอะไรผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ
ขอบคุณเจ้าภาพนะครับทนายประมวลเด็ดลาบน้องสายไฟจี้
ก่อนจะลาขอคำ